สวัสดีเพื่อนๆ พาชมบรรยากาศใต้น้ำ ที่นี่เลี้ยงปลาหางนกยูงด้วย พอเรามาดูใต้น้ำมันสวยมากเลยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ จะเห็นกุ้งตัวเล็กๆสีแดง ก็เลี้ยงปนปลาหางนกยูงได้ อยู่ร่วมกันได้ดี เราก็ตกแต่งทุกอย่างให้เหมือนอยู่บนโลกมนุษย์ของเราเลย เพียงแต่นี่คือโลกใต้น้ำ เอาขอนไม้มาใส่ที่เป็นโพรงให้ปลาได้มุดเล่น ให้กุ้งได้อาศัยอยู่ เอาต้นไม้มาปลูก โรยด้วยหิน ติดออกซิเจนสักหน่อยนึง ตามใจชอบเราเลย แค่นี้ก็สวยแล้ว แค่เราเอาวัสดุที่เหลือใช้มาทำ ก็ออกมาสวยได้แบบนี้เลย